สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จากสวนส้มโอทองสยามนะครับ อันนี้จากสวนโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูโรงเรือน ต้นแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์เฟสที่สองนะครับ ที่ จะทำเป็นต้นแม่พันธุ์เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เขากำลังแตกยอด งามมาก นะครับกำลังงามๆเลย นะครับ นะครับ ที่ทำโรงเรือนไว้นี่ก็เพราะว่าจะได้ หลีกเลี่ยง จากฝนนะครับ แล้วก็แมลง นะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะ นะครับ แต่ว่า กันเพี้ยไฟไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะตาข่ายถี่ถึงตายี่สิบเอ้ยตาสี่สิบตาห้าสิบแต่ก็ยังยังเอาเพี้ยไฟไม่อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะมาก นะครับ ผมนี่เขาก็กำลังแตกยอดงามๆเลยนะครับ นะครับ ผมเลี้ยงไว้ในกระถางสิบสอง นะครับสิบสองนิ้วนะครับ นี่ครับกำลังแตกยอดสวยมากนะครับ อีกประมาณเอ่อ สามเดือนเนาะ สิ้นปีนะครับ ประมาณสิ้นปีผมถึงจะจะตัดขยายนะครับ เพื่อที่จะจำหน่าย นะครับสำหรับต้นแม่พันธุ์ในโรงเรือนนี้นะครับ นะครับสวยมาก นะครับผม นะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาชมในสวนผมนะครับ ลูกค้าผ่านไปผ่านมานะครับ แวะเข้ามาก็ ชอบมาถามนะครับ ว่าปลูกดอกไม้อะไรทำไมยอดมันสีเหลืองงามจังนะครับ คล้ายๆกับต้นคริสต์มาสเลย นะครับ แต่ว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยยอดอ่อนเขาจะเป็นสีแดงในช่วงหน้าหนาวนะครับ ใบแก่เขาจะเป็นสีเขียว นะครับ ซึ่งมันก็ลักษณะคล้ายกันนะครับ ส่วนอันนี้ ยอดอ่อนก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับ ส่วน ยอดแก่ของเขาเนี่ย ใบแก่นะครับ ใบแก่มันจะเป็นสีเขียว นะครับ นะครับ เริ่มจากยอดอ่อนนะครับ พอโตขึ้นโตขึ้นแล้วเขาก็จะกลายเป็น เขียวขึ้นเขียวขึ้นนะครับ นะครับ งามนะครับ งามมาก นะครับ ปลูกประดับก็ได้นะครับ แล้วก็ เป็นทั้งไม้ประดับนะครับ หรือว่าพูดแบบแนวๆนะครับ เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้ประแดกนะครับ คือคือทานได้ด้วยนะครับ ประดับได้ด้วยเนื่องจากอ่าเขาสวยนะครับ ยอดเขาสวย นะครับผม นะครับ ก็ ครับ ทำเราทำยังไงก็ได้นะครับให้ยอดอ่อนที่เขาแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย ไม่มีแมลงรบกวนนะครับถ้าเราทำได้เนี่ยต้นไม้เราจะโตเร็วนะครับ เพราะว่ายอดเขาจะสวยใบเขาจะได้โตเต็มที่นะครับ เขาก็จะทำให้ โตเร็วขึ้นนะครับถ้ามีแมลงมารบกวนใบเขาก็จะหงิกจะงอนะครับมันก็ทำให้โตช้า นะครับ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับพวกโรค นะครับพวกโรคราราทั้งหลายแหล่ นะครับไม่ว่าจะเป็นแคนเกอร์ก็ดีนะครับมันก็จะมารบกวน นะครับแต่ว่าอยู่ในโรงเรือนแล้วทีนี้หายห่วงเลย นะครับ แต่ก็จะอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะเล็กๆน้อยๆนะครับก็ยังพอ รับได้ นะครับเห็นไหมครับงามไหมครับยอดสีเหลืองๆนะครับ ยอดสีเหลืองทอง นะครับบางบางต้นนี้ก็คือ แตกเยอะมากนะครับ สามยอดสี่ยอดห้ายอดนะครับ ต้นไหนแตกยอดเยอะมันก็จะ กิ่งเขาก็จะสั้นนะครับยอดเขาก็จะสั้นแต่ว่าถ้าเกิด ต้นไหนแตกแค่ยอดเดียวแบบนี้ครับ ยอดเขาก็จะใหญ่ใบเขาก็จะกลาง นะครับใหญ่ขึ้น นะครับเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับคอยดูนะครับเดี๋ยวเขาจะใหญ่มาก นะครับเขาแตกแค่ยอดเดียว นะครับเหมือนตัวนี้ครับแตกแค่สองยอดยอดเขาก็จะใหญ่ นะครับเริ่มเขียวแล้วนะครับ ใบแก่ขึ้นเขาก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ นะครับสวยมากนะครับยอดชุดนี้ ผมคุมได้นะครับก็เลยสวยเป็นพิเศษนะครับ ต้นยิ่งโตยอดเขาก็ยิ่งจะ ยิ่งจะยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้น นะครับ นะครับ อันนี้ หนึ่งพัน กระถางนะครับกระถางสิบสองนิ้ว นะครับ หนึ่งพัน ต้นนะครับจุได้ครึ่งโรงเรือนนะครับแปดคูณสามสิบ เมตร นะครับก็จะมีต้นนี้เป็นไฮไลท์นะครับของโรงเรือนนี้นะครับใหญ่สุดละอันนี้เป็นต้นแม่ นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกนั้นนะครับก็ไซส์น่าจะเกือบเกือบเม็ดแล้วนะครับ ผมจะเลี้ยงไว้ นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้เขาติดลูก นะครับในถุงใหญ่ นะครับเอาไว้โชว์ นะครับผม เนี่ยครับกระถางสิบ สิบห้านิ้วนะครับ รุ่นนี้ นะครับ เป็นกิ่งตอน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบต้นนะครับ เป็นกิ่งตอนไซส์ใหญ่นะครับ เป็นเมตรแหละ นะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับ จะเป็น ต้นติดตาบนตอ เจ ซี นะครับ ซึ่งเป็นต้นตอสากลนะครับ ที่ ทั่วโลกนะครับ ที่ ทั่วโลกเขานิยมใช้นะครับ สำหรับมาเป็นต้นตอในการขยายพันธุ์พืชตระกูลส้มนะครับ มี เจ ซี มีทอยเยอร์ นะครับ มีโวคา มีสวิงเกิล แบบนี้ครับ ระบบรากเข้าหากินเก่ง นะครับ ทำให้โตเร็วด้วยนะครับ เราก็เลือกใช้นะครับ แต่ว่าต้นตอพวกนี้จะมีมูล มีราคาแพง ราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็คุ้มเหมือนกับเราซื้อเวลานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ต้นเป็นเมตรแล้วนะครับกำลังทยอยแตกยอดกัน นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ เลยเอวผมขึ้นมาละ นะครับ ไปหน้าอกขนาดสูงหน้าอกละ นะครับ นี่นะครับ บางคนว่า เอ๊ะ ทำโรงเรือนเสร็จแล้ว <laughs> ทำไมยังมีแมลงนะครับ <laughs> ผมยังล็อกตาข่ายไม่ดีนะครับ ล็อกตาข่ายรอบโรงเรือนยังไม่ดีเลย ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ชุดนี้จะเป็น ติดตาบนตอส้มโอนะครับ เอาไว้จำหน่าย นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ สองแปลง นะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ เบอร์หลักของทางสวน นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก ห้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอตัวทำงานก่อนครับผม สวัสดีครับ